สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องทุกคนวันนี้บ้าวชาตรีจะพาทุกคนมาเลาะอยู่ที่แถว ลาชประสงค์เนาะทุกคนสิพาทุกคนมาเบิ่งศาลพระพรหมเนาะทุกคนแล้วก็สิพาทุกคนย่าง รอบๆแล้วก็ย่างตามถนน เพลินจิตไปเรื่อยๆเนาะทุกคนไป let's go โอ้สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ย ความเจริญนะ พื้นที่ต่างๆทุกคน สะอาดสะอ้าง บ้านเมืองโอ้สุดยอดหลาย ตอนนี้บาสติก็อยู่ที่ แยกราชประสงค์เลยนะทุกคนถึงจะพาทุกคนย่างไปที่ ถนนเพลินจิตนะทุกคนย่างไปพุ่นเนาะ พาทุกคนย่างไปพุ่น มาย่างชมเมืองไปนำกันเนาะ แต่บรรยากาศปัจจุบันนี้ ข้างหน้าบาสติแม่น ศาลท้าวมหาพรหมนะทุกคน ซึ่งว่าศาลท้าวมหาพรหมเนี่ยก็เก็บกวาดรายได้ปีหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเลยนะทุกคน หลายล้านบาทเลยเพราะว่าในหันมันจะมีกระดานบอกเลยว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยศาลท้าวมหาพรหมเนี่ยเก็บรายได้จากนักท่องเที่ยวหรือว่าจากคนที่มาบูชาเนาะได้จักล้านจักล้านต่อปีเนาะซึ่งก็เป็นรายรับที่ เปิดจะได้วะ มหาศาลเลยเนาะทุกคน สุดยอดหลายพอ คนจนเต็มเลยได้พี่น้องอยู่หันอยู่ทางหลังนะ คือตอนนี้รถมันก็ติดอยู่มันก็เลยย่างไปยากย่างไปลำบากเนาะ เดี๋ยวบาสตีสิพาทุกคน ย่างไปเบิ่งอยู่ฝั่งนั้นหน่อยหนึงเนาะหลังจากนั้นแล้วบาสตีก็สิย่างกลับคืนมาพาทุกคนมาย่างฝั่งเบิ่งนี่ เนาะไป คือมันย่างไปยากนะก็คือมันเป็นไฟแดงของคนเดินนะห้ามย่างไป บ่จำเป็นสิย่างไปนะทุกคน รถล่างยานพาหนะจังแม่นหลายพี่น้อง สุดยอด ที่นี่ไปได้นะทุกคน มีแต่คนจีนทั้งนั้นมาเที่ยว บ้าตัวพี่น้องศาลท้าวมหาพรหม คนเต็มเลย บ้าตัว สุดยอดเลย อยู่นี่ก็จะมีนก ให้ปล่อย แล้วก็มีธูปเทียนให้เขาไปบูชาเนาะพี่น้อง สุดยอดเลยดิ โกยรายได้มหาศาลเลยนะทุกคน เดี๋ยววาซาตีสิพาทุกคนไปเบิ่งบอร์ดรายได้ของอันนี้เนาะ เดี๋ยวมาฟังหน่อยเนาะ วาซาตีที่ให้ทุกคนได้เบิ่ง ส่วนใหญ่ที่มีแต่คนจีนเนาะคนมาขอพร ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่เงินบริจาคของท่าน จะไปสู่สาธารณกุศลทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นยอดเงินที่มูลนิธิได้รับและบริจาคไปแล้วถึงวันที่31ธันวาคม2565เป็นเงินทั้งสิ้น 2,520,854,883 บาท 92 สตางค์ 2,000 กว่าล้านทุกคนคิดดู ป๊าด โหดเกิน สุดยอดเลยทุกคนแค่เงิน คนที่มานั่งคนที่มาบูชามาบริจาคนะทุกคน ความเจริญนะ ยอดหลาย สุดยอดแห่งทุกคน ศาลท้าวมหาพรหม ไป let's go คือผู้คนที่มาขายดอกไม้มาขายธูปเทียนนั่นนี่ก็เป็นรายได้ แบบ ให้แก่ครอบครัวที่มาขายได้เนาะ แบบ เป็นเงินหมุนเวียนทั้งนั้น สุดยอดเลย ไปทุกคน บาดนี้บาสตีสิพาทุกคนย่างไปเลยเลยบัดนี้ นะ ให้ทุกคนได้เบิ่งบ้านเมืองของไทยเนาะเป็นจังได สุดยอดหลายตอนแรกบาสตีว่าที่ ย่างทายให้ทุกคนอยู่ฟังนะเนาะขึ้นไปขึ้นมา บาสตีบ่อยากข้ามไป <laughs> ย่างฟังนี่แหล้วเนาะถ่าย ให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศณปัจจุบันตั้งแต่แยกราชประสงค์เนาะถ้าย่างไปเรื่อยๆ เอาจริงอ่ะทุกคนตอนนี้บาสตีก็ประสบปัญหาในด้านแบตของบาสตีเนาะแบต สิเบิด เดี๋ยวพอได้เงินก่อนจังสิ ซื้ออุปกรณ์ให้ครบครัน power bank บ่ อิหยังจั่งซี้นะ อันที่จริงอะเบื้องนั้นก็เจริญขนาดเด้อทุกคนหมายถึงว่า พัฒนานะ พื้นทางเข้าใหม่ อยู่บ่อนนี้ก็โอเคคือกัน นะ สุดยอดหลาย ทางถนนฝั่งขวามือนี่บ่าวสติบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิสร้างเป็นอิหยังเนาะแต่ใน อีกบ่โดนบ่าวสติคิดว่าน่าจะเห็น นี่แหละเนาะทุกคนบ้านเมืองของคนไทย เจริญหูเจริญตาแบบ ไปฮอดไสฮอดยาเลยนะ ซึ่งมันมาเปรียบเทียบกันบ่ได้ มันเทียบกันบ่ติดเลยเนาะแต่หลายประเทศก็ อิจฉาประเทศไทย แต่หลายประเทศก็ น่าจะได้วะ ตกทุกข์ได้ยาก <laughs> ตกอับเนาะทุกคน ก็สิประมาณนั้น คือบ่าวสติบ่แน่ใจว่า ตอนนี้นะ ดินตอนนี้นี่บ่รู้ว่าเป็น ดินของไผเนาะแต่น่าจะราคา มหาศาลแน่นอน สุดยอดหลายบ้านเมืองเพิ่น มีแต่นักท่องเที่ยวย่าง เงินสิไปไสพี่น้อง นักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยคนหนึ่งก็ต้องมีงบบ่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นเลยเนาะ นั่นแหละ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้บาสตีกับพาทุกคนย่างเลาะเล่นเนาะทุกคนเลาะชมบรรยากาศของถนนเพลินจิตเนาะ เริ่มตั้งแต่แยกราชประสงค์บาสตีกะ มุ่งหน้ามาจนถึง สถานี BTS ยังจำบ่ได้เลยเนี่ย นะ ก็เป็นบรรยากาศอีก บรรยากาศหนึ่งที่บ่าวชาตรีมักเนาะ ความมักคือหนึ่งแหละเบิ่งความเจริญสองมาก็เบิ่ง บ้านเมืองเพิ่นพัฒนาไปแบบใดเฮ็ดหยังเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ อันใดที่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดวะ อันใดที่มันดีอันใดที่มันเกิดประโยชน์แก่เฮาเฮาก็ไปปรับใช้ในชีวิตของเฮาเนาะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวชาตรีเนาะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย